Suzuki มอเตอร์ประเทศไทยได้เปิดตัวรุ่นใหม่ All New Suzuki Swift 2025 อย่างเป็นทางการเป็นเจเนอเรชันที่ 4 ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ยังคงความสปอร์ตดั้งเดิมแต่ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ DUALJET และโครงสร้างใหม่ HEARTECT ที่ช่วยให้ทั้งสมรรถนะและความประหยัดดียิ่งขึ้น รุ่นนี้เหมาะกับกลุ่มผู้ขับในวัย 21-39 ปีที่ต้องการความสปอร์ตประหยัดและมีฟังก์ชันครบครันตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างลงตัว ขีดขีดขีด ตัวถังภายนอก Exterior Swift Gen ใหม่มีดีไซน์ภายนอกที่เฉียบคม และเน้นความโมเดิร์น กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมพร้อมลายเส้นโครเมียม สื่อถึงความสปอร์ต ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light DRL กันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่เพิ่มบุคลิกเข้มแข็งงามสง่า ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลวดลายใหม่ เฉพาะรุ่น GLX เสาซีสีดำมือจับประตูหลังแบบซ่อนสะท้อนความเป็นรถยุคใหม่ ขีดขีดขีด ห้องโดยสาร Interior ภายในปรับดีไซน์ให้เรียบแต่ใช้งานครบฟีเจอร์จัดเต็ม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังปรับสูงต่ำปรับเข้าออกได้ หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว GLX รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Bluetooth ระบบ Push Start พร้อมระบบ Keyless Entry GLX GL Next ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ GLX เบาะนั่งออกแบบทรงสปอร์ตผ้าลายใหม่ ช่องต่อ USB HDMI GLX ช่องชาร์จ 12V พื้นที่เก็บสัมภาระ 265 ลิตรพร้อมพับเบาะหลังแบบ 60 ต่อ 40 และออปชั่นเสริมให้ใช้งานอเนกประสงค์ ขีดขีดขีด สมรรถนะ and ขุมพลัง เครื่องยนต์เบนซินแบบ 1.2 ลิตร K12M ใช้เทคโนโลยี DUALJET กำลังสูงสุด 83 แรงม้าที่ 6,000 รอบ นาที แรงบิดสูงสุด 108 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบ นาที ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า FWD หัวใจความประหยัด รองรับน้ำมัน E20 และให้สถิติการใช้น้ำมันที่น่าประทับใจ ขีดขีดขีด ความปลอดภัย and ระบบช่วยเหลือการขับขี่ หลายฟีเจอร์มาตรฐานที่ให้ความมั่นใจ ระบบควบคุมเสถียรภาพ VSA ESP ระบบป้องกันล้อล็อก ABS และกระจายแรงเบรกแบบ EBD ระบบ TCS Traction Control ระบบ Hill Hold Control ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบ Idling Stop ดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งในรุ่น GLX กล้องมองหลัง GLX และระบบบล็อกนิรภัยเด็ก ISOFIX ขีดขีดขีด ราคาในประเทศไทย Swift รุ่น 2025 มีจำหน่ายในประเทศไทยทั้งหมด 3 รุ่นพร้อมราคาดังนี้ รุ่นราคา บาท GL 567,000 GL Next 582,000 GLX ตัวท็อป 637,000 ราคานี้เป็นราคา OTR On the Road ซึ่งรวมภาษีและค่าดำเนินการแล้ว การเลือกซื้อขึ้นอยู่กับฟีเจอร์ที่คุณต้องการ GL ถูกและคุ้มค่า GL Next เพิ่มหน้าจอสัมผัสและ Apple CarPlay GLX ครบสุดทั้งกล้องถอยหลังเบาะหนังล้ออัลลอยและระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control